ผมมีบางอย่าง อยากจะถามทุกคนทุกคนเนี่ยอยู่ในวงการกันมานานละผมอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยมีวิธีการเลือกแบบรับงานเนี่ยคุณเลือกยังไงดูยังไง
ถ้าเกิดเป็นของตั๊กนะ
เออ
ผมเนี่ยต้องดูหน้าก่อน
หน้างาน
หน้าเด็กนี่แหละ
เออหน้าเด็กอะไรของคุณ
มันคือมุกไงพี่คือแบบดูหน้าหน้าเด็กแห่อะไรอย่างเงี้ย
คุณพูดอะไรคุณต้องกลั่นกรองคำพูดแล้วนะ
กลั่นกรองอะไรพี่
อ้าวเพราะคุณไม่ใช่คนปกติทั่วไป
ผมเป็นใครเนี่ย
คนบ้ากามคนบ้ากาม
บ้ากามอะไรกันพี่
บ้างาน
เออ
พี่หลุยอะ
ถ้าพี่นี่เรียกก็ทำงานงานฟรี
ฟรีแลนซ์
งานช่วยงานฟรีอะพี่เหมาหมดงานฟรีชอบไปงานฟรี
ใช่เปล่าไปครั้งที่แล้วก็เห็นได้มา
ได้ติ๊บ
ได้เด็กกันเลย
จริงไหม
เออแล้วเสือผู้หญิงนะ
เสือผู้หญิงยังไง
เด็กเขาแต่ละจังหวัดหน้าเหมือนเสือเลยนะ
โอ้ย อะไรวะเที่ยวโม้เลยเหรอ
เออโอ้เปิดไปเปิดไปกูตกใจว่าจะกัดคอกู
เนี่ยไอ้แจ๊ดมึงกับปากอย่างเงี้ยนะมึงพูดมึงไปเดี่ยวกูไหมข้างนอกไหม
เดี่ยว
เดี่ยว ไม่ไปเดี่ยวก็ได้เหรอวะ
จะไปเดี่ยวกันมีรถขับไปหรือยังคะ
นี่กูจะไปต่อยก็ต้องซื้อรถเลยเนี่ย
ถ้าออกไปไหนและยังไม่มีรถขับหนูขอแนะนำรถคันนี้เลยค่ะใหม่ Hilux Revo D Z Edition ลุคใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวไปค่ะ
มาพร้อมความแสบดูดันด้วยดีไซน์ Blackout ทั้งกระจังหน้าใหม่สีดำเมทัลลิกและไฟหน้ารมดำแบบ bi-beam แอล อี ดี และรถตัวอย่างคันนี้เป็นฝีมือการแต่งรถของเจ้าสำนักแต่งรถชื่อดังอย่างน้าแจ่ม เอ แซด ซี ที่มาเสริมความแสบแซดได้อย่างลงตัวอยากซิ่งแบบแสบแซดต้อง Hilux Revo D Z Edition ไปเลยค่ะ
แหมน้องรถคันนี้นะมันตรง taste พี่จริงๆเลยโคตรซิ่งโคตรเท่โคตรดุดันงั้นจัด Hilux Revo D Z Edition มาให้พี่หนึ่งคันนะเดี๋ยวพี่จะไปขับซิ่งงานช่วยของพี่ซะหน่อย
จัดไปเลยค่ะพี่หลุย
ได้จ้า เฮ้ยกูซื้อรถแล้วไปต่อยกูเปล่า
เงินเยอะเนี่ยซื้อรถเชื่อผมพี่ไปซื้อแชมพูมาสระผมพี่ดีกว่า
และอามอีกคนแล้วขยันอามกันจังเลย
ไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรง ทำตัวสบายๆลุกมาตรงนี้ก่อนลุกมาตรงนี้ก่อน
โอ้ยแม่หนุ้ย
นะพี่
เปลี่ยนแฟนไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
สวัสดีครับ
พูดเลยแฟนเฟิร์นเดี๋ยวน้องมันว่าเอา ไม่ใช่นี่น้องสาวลิลลี่เหงียนไงจะบอกว่าลิลลี่เหงียนเนี่ยเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สดใสแล้วก็อยากเป็นนักแสดงเราก็เห็นว่าเอ๊ะรายการเราเนี่ยนักแสดงผู้หญิงเนี่ยที่จะออกมายืนเป็นตัวหลักๆเนี่ยมันยังไม่มีส่วนมากก็จะเป็นมายืน tie-in บ้างอะไรบ้างก็เลยพาน้องมาฝาก
พี่นุ้ยถ้าเอาผู้หญิงนักแสดงหลักๆตลกตลกก็เอาไม่เดี๋ยวเอาไม้ตั๊กมายืนสิเอาไม้ตั๊กมาไงพี่
โอ้โหแต่ตั๊กนี่เขาแบบถนัดคอมเมนต์เขาไม่ตลกลิลลี่ลิลลี่ เข้าไปนี่แหละไอ้คนกลางน่ะเจ้าของรายการนี่ฝากเนื้อฝากตัวเขาลุกไป พี่ตั๊กอะเออ
ครับครับครับ
สวัสดีค่ะพี่ตั๊ก
อ๋อครับครับ
อืม
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
ทุกคนครับผมเป็นเจ้าของรายการครับผม
หนูชื่อลิลลี่นะคะลิลลี่เงียนเหงียนค่ะ
โอ้เพื่อน
คือแบบว่าหนูอ่ะไม่ลุกไม่ร้องไม่ล้วงไม่รับนะคะพี่
กลับไปฮะใจไม่ถึงกลับไป
เฮ้ยอะไร
อะไรไอ้ตั๊กกลับ
ไม่ถึงอะไร
บ้าปะเนี่ยฮะ
ไปคืออะไร
อะไร
ไอ้บูน
วงการนี้ใจต้องถึงสิน้อง
ครับ
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะไอ้ตั๊ก
ฮะ
มาคนละความหมายเด็ก
ก็น้องบอกไว้เองอะไม่ล้วงไม่รับ
ไม่ลุก
ไม่ลุกไม่ร้อง
ไม่เร่งไม่เล้า
อะไรกันเนี่ย
เดี๋ยวนะนี่พี่นุ้ยนะไม่ใช่ไอ้ชิ้น
เออกูไม่
มองให้ดีก่อน
กูไม่ใช่เป็นคนเชียร์หมอนวดให้มึงในเวร นี่ฟังน้องเขาอธิบายก่อน
คืออะไรกันเนี่ย แล้วมันคืออะไรกันเนี่ยผมงงฮะ
คือ
นี่
พี่จ๋าหนูอยากอธิบาย
ครับครับ
ที่หนูบอกว่าไม่ลุกก็คือไม่ลุกเล้าไม่เล้าหรือ
เออ
ไม่ร้อง ไม่ร้องไห้ค่ะพี่
เออเขาเล่นได้ผู้กำกับสั่งอะไรเขาก็เล่น
อ๋อเหรอ
ใช่คือคือที่สำคัญนะหนูไม่ไม่ไม่รับงานเสื่อมเสียไม่ไม่ลุกล้วงอะไรแบบนี้พี่ต้องฟัง
อืมนี่ก็ขยันพูดซะด้วยโอ้โห มันก็ยิ่งไม่เข้าใจอยู่
อ๋อพี่ไม่เข้าใจเหรอ
เออ
อ๋อหนูขอโทษครับ
ไม่เร่งก็คือแบบทำงานไปเลยหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหรือจะต่อสี่ทุ่ม
อ๋อไม่เร่ง อ๋ออย่าง
ไม่ถามแล้วหรือว่างั้น
ไม่ลุกไปไม่ลุกนี่ก็คือแบบจะนั่งรอผู้กำกับเรียกไม่ลุกไปไหน
อ๋อเหรอ
เออ
เนี่ยเห็นไหมคุณมันคนละความหมายกัน
ใช่
ไม่ใช่เด็ก
เออฟังผิดไป
เชื่อผมเชื่อผมรับไว้เลยน้องเล่นตลกได้
พี่พี่นุ้ยครับ
อะไร
ไอ้รับมันไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าคือเรารายการตลกพี่เฮฮา
เออ
แล้วน้องอะ ตลกเล่นได้เหรอ
เล่นตลกได้เหรอให้ดีก่อนอย่าไปยกมือมั่วพวกนี้มันเอาจริง เออเล่นตลกได้ไม่ใช่ตลกเล่นได้เหรอ
เล่นได้จริงอะ
จะดูมุกก่อนไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเดี๋ยวใช้ความสามารถเฉพาะตัวตลกมันต้องรอบรู้
ครับ
อย่างสมมติว่าปลาภาษาอังกฤษจะเรียกว่า
เออเออเออ fish
นะ
เฮ้ย
เขาแกล้งทำงงงงงงตลกไม่ใช่มาต่อปากต่อคำเลยมันเหมือนนัดกันมา
จังหวะดี
เขาจะงงงนิดนึงก่อนอย่างปลา
เออ fish
ปลาดุก
fish ดู
ปลาช่อน
fish ช้อน
ปลาหมอ
เออ fish doctor
ปลาไหล
fish slider
ไหลลื่นไหลลื่นไหลลื่น
มีอีกไหม
มุกอะไร
ครับ
อย่างสิงโต
Lion
เออเสือ
Tiger
นกยุง
Peacock
นกพิราบ
ปลาปลากระป๋องปลาปลากระป๋อง
นกพิราบปะปะปะปอง
ปลาปลาปลากระป๋อง
เป็นไงเป็นไงมึงเป็นไง
เรียกไอ้ออสมาเลย
หนุ้ยพูดยังไม่ชัดยังไม่รู้เรื่องเลย
ยังไม่หมดแค่นี้พี่
มีอีกอะ
อีกหน่อยนึง
ค่ะค่ะ
อย่างแมวภาษาอังกฤษเรียกว่า
Cat
เออแล้วหนูอ่ะ
เมียพี่ไงเมียพี่ไง
อ่าเมียพี่น่ะแรด ไม่ใช่ไม่ไอไอภาษาอังกฤษสิ
Rat
อ่าแมว
Cat
เออหนู
Rat
แมวกับหนู
Uh, Tom and Jerry
น่ารักเซ็กซี่เอาไหม
มันก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้คนมันเยอะคนมันเต็มแล้วนู้นมันล้นไม่เอาแล้ว
พี่จ๋า
อะไร
ใจเย็นๆนะคะ
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเออ พี่จ๋า ถ้าพี่เดือดร้อนบอกหนูลิลลี่เงียนได้นะคะช่วยพี่ได้ทุกอย่างเลยค่ะ
หนูหนูเล่นตลกได้จริงเหรอ่ะ
ได้ค่ะ
เฮ้ยหนูอย่างนั้นลองลองสอนสอนไปเรื่อยๆรับน้องเขาไปก่อน
ได้นะโอเคนะ
อะไรอีกอะ
ทำไมมันหน้าเงินอย่างนี้วะฮะคนมันเต็มก็คือคนมันเต็มเล่นกันแค่นี้พอไม่ต้องใครมาเพิ่มเออ
พี่แจ็คคะ
ครับ
เอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าเข้าร้านนะคะผมรักพี่แจ็คมากเลยมา
ก็ลองเปิดโอกาสเขาดู โอ้ชีวิตจริงเนี่ยกูไม่เข้าบ้านเลยเนี่ยสัตว์ หายไปหลายวันเลยอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วไปนอนไหนครับ
อ้าวผมก็อยู่บ้านคุณนั่นแหละ
บอลบอลสองคนนั้นเขาโอเคแล้ว
คือถามว่ามันต้องเล่นมีความสามารถ
ให้ครบเครื่อง
ให้ครบเครื่องร้อง
ร้องเต้นเล่นตลก
ครบค่ะ
ฮะ
ครบ
เต้นแบบร่อนๆอย่างนี้ได้ไหม
ได้เลยลูก
ไหนอ่ะไหนลองร่อนเมลอนใกล้ๆพี่หนุ่ยดิอ่ะ
เมลอนเมลอนเมลอนเลยเมลอนเมลอนเลยเมลอนมาเลยเล่นเต็มที่แล้วลูกพี่ไม่มีเฮียอะไรจะเสียแล้ว มาแล้วลูก มา โอ้โถไปเต้นร่อนกับมึงสิอย่าไปยุนะเขายุขึ้น
เอางี้ดีกว่าถ้าเต้นได้อ่ะเพลงมา
น่ารักเกินเบอร์น่ารักเกินไปเรียกเธอหวานใจได้ไหมว่าคนดีบอกรักทุกวันบอกกันทั้งปีโอ้ยายีของฉัน น่ารักตรงตรงน่ารักเกินไปไอ้ตาหวานใจห่วงใยนะคนดี
เฮ้ย ดีเฮ้ยได้ปั๊บโอ้โห ได้เฮ้ยโอ้โห
บอกรัก
นี
ได้
ทุกวัน
่
บอกกัน
ได้
ปลาตกปลา
ทั้งปีโอ้ยายีของฉันคือเธอ
โอ้โห ดี โอเค โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
ใจหนึ่งนาทีลง TikTok ได้แล้วดี
เดี๋ยวจะหาว่าการแสดงน้องไม่ผ่าน
ครับพี่
เดี๋ยวเรารับบทสักสักบทหนึ่งเป็นบทเมีย
เฮ้ยได้ค่ะ
อ่าได้ไหม
ได้ได้ได้
พี่ขออีกหมื่นนะพี่ขออีกหมื่น
โอ้ย ให้เขาเล่นกันเนี่ย
ตังค์มึงหรือเปล่านี่น้องเขายินดีให้กูพาเข้าวงการไอ้เหี้ย
เอาไปเลยค่ะได้เลยค่ะ
เออเดี๋ยวเราเล่นเป็นเมียพี่ตั๊ก
ฮะ
เป็นเมียพี่ตั๊กพี่ตั๊กนี่เขาชอบเที่ยวเราก็รออยู่บ้านตีสองตีสามวันนี้เขากลับมาอัดอั้นตันใจมาหลายหลายปีแล้วแล้วอารมณ์เราต้องทำแบบไหนเขาทิ้งเราไปให้เรานอนอยู่กับลูกออกไปเที่ยวข้างนอกหาความสุขยังยังไม่ได้สั่ง
เอายังเหรอ
โอเค
โอเค
พร้อมแล้วลูก
โอเคโอเค
อันนี้เดี๋ยวเดินมาเคาะประตูป๊อกป๊อกป๊อกเรียกเมียพอ action แล้วเดินกระวนกระวายแล้วเขามาเคาะประตูห้าสี่
หนูไปเคาะเขาเหรอ
ไม่ใช่เขามาเคาะเราเราไม่ได้ไปไหน เออเราอยู่ในบ้านจะไปเคาะทำไมอ่ะ ห้าสี่สามสอง
ป่านนี้ยังไม่กลับเลยนะ นี่มันตีสอง
เพลงมา เคาะประตู
ยังไม่ออกมา
เห็นสาวยังโอเคไม่ยังไม่ออกนะยังไม่ต้องเปิดนะอ่ะขอประตู
ยังไม่ออกมาใช่ไหม
สามีมาขอประตู ขอรัวๆ ปุ้งเออ
ไม่มีโอกาสได้พูดเลย
อะไรอะ
มึงทำอะไรเนี่ย
เอากระเสียงซาประตูอะ
แล้วกูมาเป็นซากูยังไม่รู้ตัวเลยมึงสะกิดกูก่อนได้ก็อยู่ใกล้ๆเนี่ย
โอเคนะถ้าให้ความร่วมมือไม่ได้
ไม่ได้
ยืนนิ่งๆเลย
ได้
พี่หลุย
อะไร
เรียกมาดู
อ๋อได้
อ่ะพระเอกเดินมาขอประตูเดินมาปึ๊บเคาะยังยัง
ไอ้เหี้ย มึงดูเขาก่อนสิให้เขาง้างก่อน
ไอสัตว์ทุบขนาดนี้ประตูพังแล้วมั้งเออโอเคไม่ต้อง
พี่หนูจะได้เล่นไหมเนี่ย
โอ้ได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 ้แน่นอนเลยพี่ขออีกห้าพันเนาะ เอาตั้งมาห้าสี่สามสอง action กระวนกระวายรอละตีหนึ่งยังไม่กลับตีสองยังไม่กลับวนนิดนึงเขาไปไหนเขานะ
ไปไหนของเขานะ
ป่านนี้ยังไม่มาเลย
ป่านนี้ทำไมยังไม่มาสิ
แล้วพรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้า
ก็ต้องพาลูก
ต้องพาลูกไปโรงเรียน
ไประนอง
ไปละนอง
ระยอง
มองแล้วมอง
ระยา
ระยา
ไประนองระยองระยา
นองก็มองก็ยา
อ่าโอเค สามีมาเคาะประตูเรียกปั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 กวิเสียงใครมาเคาะประตู เปิด เอ๊ะ
พี่มาแล้วเหรอ
พี่ขอโทษ คือพี่ต้องดูแลลูก
พี่หุบปากพี่อ่ะ เคยรักหนูบ้างไหม
ฉันรักเธอลิลลี่
รักตอนไหน ทำไมยังไปอยู่กับผู้หญิงคนนั้น
ไหนคนไหนนั่นมีไอ้แจ๊ดมัน ไม่ใช่ไปคนนู้น
ตอนนี้หนูเป็นบทเมียเขาไง
ชี้ไปตรงนู้นลูกอย่าไปยุ่งพี่เขาเล่นเกมอยู่ edit เขาเลยนะ action action ปึ๊บ
คือพี่ต้องออกไปทำงานมา แต่ว่าใจของพี่อ่ะ อยู่กับเธอตลอดเวลานะลิลลี่ พี่ขอโทษ
อินดี้ inner มายอมไหมไม่อย่ายอมง่ายอย่ายอมง่ายอย่ายอมง่ายโอ้โหโกรธอยู่
เอาโถกำลังจะแหม นิ้วแบบผ่านมาอย่างนี้แล้วอะแล้วไปแล้วอะ
ที่มือไวมากเลย
ดูนู่นดูนู่น edit เขาเลยนะ action ออกไปจากบ้านฉัน
ออกไปจากบ้านฉันฉันอยู่กับลูกได้ไม่ต้องมีคุณ
อย่าทิ้งผมเลยผมขาดคุณไม่ได้ลิลลี่
ชะ
ลิลลี่
inner ออกมาเองเลยนะพี่ไม่พูดแล้วนะ
ผมเฝ้าดูคุณมานาน ผมอยากจะโอบ มันไม่ใช่มือที่ผมจะโอบกอด
หุบปาก
แต่ว่ามันคือใจของผมที่มันจะโอบกอดคุณ ดังขุนเขา ภูผา
อืมให้พูดเองแล้วก็เลอะเทอะไอ้เจ้ย นั่งลงมาแค่นั้นพอ ไปไหนคุณเขาไปหาพ่อมึงเหรอ เดี๋ยวนะพี่พากยังไงทำอย่างนั้นเลยนะ ออกไปจากบ้านฉัน
ออกไปจากบ้านฉัน
ผมไม่ไป
ผมไม่ไป
คุณไม่ไปแน่ใช่ไหม
คุณไม่ไปแน่ใช่ไหม
ใช่
ใช่
นางเอกทนไม่ไหวเอามือขวาจิกไปที่หัวพระเอก นี่เลยจะออกไปไหม
จะออกไปไหม
ผมไม่ไป
ผมไปผมไป
ไม่ไปดื้อไว้ก่อน
จะออกไปไหม
ผมไม่ไป
ไป
ไม่ไปไม่ไปด้วยความโมโหนางเอกเอามือซ้ายตบไปที่หน้าของพระเอกทันที มันมันมุมกล้องไม่ได้ลูกตบไปเลยลูกตบได้เลย หนูถนัดขวาหรือซ้าย
ขวา
เอาถนัดขวาบิดนิดนึงโอเคนี้หรือว่าย้ายมุมนี้
โอเคโอเคโอเค
มันงั้นมันไม่สมจริงว่าเดี๋ยวเวลามันบทละครได้อย่างเงี้ยมันมันจะไม่ได้ลูกตบ ตบเลยนี่ดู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  ไอ้เน่ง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 ดูตัวอย่างนะดูดูดู
อุ้ยไอ้เหน่งได้เล่นเหรออุ้ยบทนี้เน่งตกใจด้วยนะ
ดีใจด้วยนะ
ดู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 ตัวอย่าง
ดูดูดู
เห็นไหมเห็นไหม
มันจะดังเองลูก
เห็นไหม
โอเคได้เลยนะโอเคโอเคถือว่าได้แล้วสรุปเป็นไงน้องรับน้องไหม
คือด้วยโอ้โหพี่ ต่อเทปนึงเนี่ยมันใช้เงินกันสูงอะนะโอเค
ก็รับน้องมาอีกสักคนนึง
จะจะรับน้องเนี่ยพี่ต้องลดค่าตัว
ลดค่าตัว
พวกเรานี่แหละทั้งหมดเลยพี่บอลยี่สิบแจ๊ดพี่หลุยผมด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพี่นุ้ย พี่พาน้องมาใช่ป่ะ
ใช่พาน้องลิลลี่มา
สำคัญเลยของพี่ต้องลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อถ้าน้องอยู่ด้วยตัดค่าตัวหมด
ใช่
รวมถึงพี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
หนูการเป็นนักแสดงหนูจบสิ้นแค่นี้แล้ว หนูกลับไปก่อนเถอะเพราะว่าช่วงนี้อะไรมันก็เศรษฐกิจยังไม่ดีรอให้ดีกว่านี้ก่อนแล้วค่อยมาสมัครนะลูกนะ พี่ขอโทษด้วยแต่เงินที่พี่เอามาพี่ขอ พี่ขอโทษ
ทำไมอะทำไมต้องทำกับหนูขนาดนี้มันเป็นอะไรนักหนาหนูมีเงินนะหนูจ่ายก็ได้อันนี้ราคาเท่าไหร่หนูซื้อหมู่บ้านพี่ยังได้เลย
เฮ้ย เขาเป็นประธานบริษัทนะ
พี่เห็นไหมคืออะไรเงิน money money
มันนี่ฮะเงินฮะ
อุ้ย อุ้ย
โอ้ย
โอ้ย
นี่มึงประธานมึงจะ
ประธานหมู่บ้านแย่งแย่งแย่งกับเงินโปรยทานเลย
ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ